ครับมันตอนนี้นะลูกครูจะขอยกตัวอย่างนะครับ พร้อมกับวาดภาพประกอบอาจจะไม่สวยเด็กๆอย่าว่าครูนะลูก มาดูครับกรณีที่1นะครับครูจะยกตัวอย่างแรงที่พบในชีวิตประจำวันคือ การชักกระเยอะนะครับชักกระเยอะก็คือมีเชือกนะครับอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็มีเส้นตัวนี้เป็นเส้นประนะครับ มีขอบเขตว่าถ้าตรงกลางนะครับสามารถเลยตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปทันทีเนาะถ้าเราดึง มาฝั่งตัวเองได้เราจะเป็นฝ่ายชนะ โอเคเนาะทีนี้ลูกก็จะมีการจับเชือกถูกไหมฮะการจับเชือกเขาขยายความการจับเชือกครับถ้ามีเชือกตัวนี้ลูกหนูเอามือหนูไปสัมผัส เนาะไปสัมผัส แบบนี้จับเชือก แบบนี้ สมมติว่าวาดสวยแล้วกันอันนี้คือมือกำเชือกเนาะระหว่างที่กำมาลูกมือเราก็จะไปสัมผัสเชือก กำแน่นเลยเชือกซึ่งเชือกเนี่ยลูกมันก็จะมีลายขรุขระถูกไหม มันก็จะขรุขระ ขรุขระนะครับเมื่อเราไปสัมผัสเชือกแล้วมือเรากำแน่นลูกมันก็จะเกิดแรงตัวหนึ่งขึ้นนะครับระหว่างมือกับเชือกคือแรงเสียดทานครับ แรงเสียดทานนะครับเมื่อเราจับปุ๊บเราออกแรงดึงไปด้านหลังลูกออกแรงดึง นะครับแรงดึงนะครับแรงดึง แรงดึงนะแรงดึงไปด้านหลังนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับก็มีการออกแรงดึงเหมือนกัน แรงดึงเหมือนกันนะครับออกแรงดึงและเด็กๆคำถามก่อนเด็กๆคิดว่าแรงเสียดทานที่อยู่ในมือเราเนี่ยลูกมันเคลื่อนที่ไปทางไหน เคลื่อนที่มาฝั่งนี้ครับ แรงเสียดทานครับ ทำไมคะครูขออธิบายใจความครับนี่คือเชือก อันนี้คือเชือกนี่สมมติว่านี่คือครูไม่วาดมือแล้วนะนี่คือแรงดึง แรงดึงของมือเธออันนี้คือแรงของมือ และนี่คือแรงของอีกฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้าม ทีนี้ เธอต้องมองคิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาดึงไปฝั่งนี้นะเธอออกแรงที่มือนี่ครับเราจะเรียกว่าแรงฉุดนะครับทีนี้แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะครับแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น คืออยู่ระหว่างมือเธอลูกมือเธอ ส่วนนี้มือเธอเนาะเธอดึงมาอย่างนี้ แรงเสียดทานก็ต้องเกิดฝั่งไหนลูก เกิดฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะครับเกิดฝั่งตรงข้ามแบบนี้ แรงเสียดทานก็จะเกิดขึ้นฝั่งนู้นเวลาดึงมันก็จะเลยรู้สึกร้อน นะครับดังนั้นแรงเสียดทานที่มือ ขอกลับลำครับไปในทางนี้ฮะ ไปในทางนี้นะครับ ใครที่ดูแค่ต้นคลิปนะมันจะตอบผิดนะ แรงเสียดทานก็จะไปฝั่งนี้ครับนะไปทางนี้นะ สังเกตนะลูกนี่คือมือเนาะดึงปื๊ดแรงเสียดทานก็ต้องสวนทางเนาะ แรงทานก็ต้องสวนทาง ทีนี้อันต่อมาครับเธอมาดูที่มือเสร็จปุ๊บต่อไปเธอดูที่เท้าฮะ ถ้าคนเรานะครับยืนดึงชักเขย่อเนาะ ชักเขย่อขอซูมดูที่เท้านะ เท้าระหว่างเท้า กับพื้นระหว่างเท้ากับพื้น พื้นนะครับ ทีนี้เท้ากับพื้นลูกพื้นเนี่ยมันขรุขระแน่นอนนะครับ ทีนี้เท้าเนี่ยมันพยายามที่จะดันตัวเองไปด้านหลังนะครับ แรงเสียดทานก็ต้อง ไปฝั่งตรงข้ามนะครับไปฝั่งตรงข้ามนะ แรงฉุดเหมือนเธอจะดันเท้าไว้ยื้อไว้อะไม่ให้เขาดันเธอไปลูกไม่ให้เขาดันเธอไปนะครับ ดังนั้นเธอจะมีแรงฉุดอยู่ตรงนี้ แรงฉุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แรงเสียดทานก็จะไปฝั่งตรงข้าม แรงเสียดทานนะครับ แรงเสียดทานนะ ถ้าเธออยากให้อยู่นิ่งๆเธออยากให้อยู่นิ่งๆทั้งมือและเท้านะลูก การที่เราจะอยู่นิ่งๆได้ก็ต่อเมื่อ มีแรงกระทำเป็นศูนย์ไหมหรือว่าไม่มีอะไรมากระทำเลย แต่ในกรณีเล่นชักกระเยอะนะลูก แรงต้องมีแรงมากระทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากให้เธออยู่นิ่งๆนะครับ และออกแรงฉุดเยอะๆ เช่น เธออยากได้ออกแรงสัก100 นิวตันเนี่ยไปสู้ฝั่งตรงข้าม เธอก็พยายามที่จะกดเท้าลงไปให้มันเสียดสีหนักๆ เพื่อที่จะให้แรงต้านมันเป็น100 นิวตันเหมือนกัน100 นิวตันเหมือนกัน เธอถึงจะไม่เคลื่อนที่เท้าเธอก็จะล็อกอยู่กับพื้นเลย แต่ถ้าใครมีกำลังมากกว่าออกไปเลย200 นิวตัน เท้าเธอนะครับก็จะ สามารถขยับเขยื้อนไปฝั่งนี้ได้ เพราะมีค่ามากกว่า แรงเสียดทานนะทั้งนี้ทั้งนั้นว่าจะขยับหรือไม่ขยับต้องมาดูแรงฉุดฝั่งตรงข้ามก่อน เช่นฝั่งตรงข้ามออกแรงฉุด สมมติว่าชักเกยอร์2คนแล้วกัน ออกแรงฉุด200 นิวตันฉุดไปเลย ไม่ได้คิดฝั่งตรงข้าม200 นิวตัน เด็กชายคนนี้นะครับต้องการให้เชือกมันอยู่เฉยๆ เด็กชายตัวนี้จะต้องออกแรงฉุด200 นิวตัน ออกแรงรวมนะ รวมแล้วได้200 นิวตัน ซึ่ง200 นิวตันอาจจะมาแรงจากอะไรบ้าง นะครับ อาจจะมาเกิดจากแรงที่เท้ากับแรงที่มือออกใส่กัน นะครับ และมีผลลัพธ์รวม200 นิวตัน ถ้าฝั่งนี้รวมแล้วได้200 ฝั่งนี้รวมแล้วได้200 รวมทั้งแรงเสียดทานหักล้างกันทุกอย่างแล้วเนาะ ส่วนการคำนวณเบื้องลึกเดี๋ยวโตไปค่อยเรียนนะลูกนะครับ คือคำนวณแล้วนะครับ มีรวมได้200 นิวตัน ฝั่งนี้ก็รวมได้200 นิวตัน แรงหักล้างจะมีค่าเป็น0ชักกระเยอจะอยู่นิ่งๆครับ เชือกจะอยู่นิ่งๆ แต่ถ้าบังเอิญว่าคนนี้โอ้นี่คิดถึงหน้าใครบางคนฮึดขึ้นมาอีก20 นิวตันนะครับ เชือกตัวนี้นะครับก็จะเริ่มเคลื่อนที่มาฝั่งนี้ครับ เพราะมีแรงมากกว่า แต่ถ้าฝั่งนี้ไม่ยอมครับบวกไปอีก40 นิวตัน นะครับ เชือกก็จะเลื่อนมาฝั่งนี้แทน นะอันนี้คือง่ายๆเนาะ ดังนั้นนะครับ ปัจจัยการดึงชักเกยอร์จะต้องอยู่ที่แรงเสียดทานด้วยเนาะ เผื่อบางคนใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าแรงเสียดทานก็ไม่เท่ากัน ออกแรงดึงมากแรงเสียดทานน้อย มันก็จะทำให้ไม่เกาะเห็นไหมไม่เกาะ แต่ถ้าแรงเสียดทานเยอะ แรงดึงเยอะนะครับ มันก็จะทำให้ อยู่นิ่งๆและแข็งฝั่งตรงข้ามก็จะดึงไม่ไป อันนี้คืออธิบายในเรื่องของการชักเกยอร์นะครับ ให้เด็กๆได้ฟัง เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับจะอธิบายการ เข็นรถเข็นล้อนะครับ การขับรถการว่ายน้ำการปั่นจักรยานอะไรบางอย่างอะไรเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างมาไว้เจอกันตอนหน้าครับ